โอ้ย ไปแล้วพุ่นน่ะ โอ้ย ย่างนำกับประธาน เออ จะยังดอก
ไม่ได้นัดหมายเป็นบ่ได้เจ้าของชุดมาด้วย
ฮะ เจ้าของชุดมาด้วย ไม่ได้นัดหมาย ป้า เจ้าของชุดมา โอ้ย เจ้าของชุดมา ว้า เจ้าของ อันนี้คือเจ้าของชุดใช่ไหมคะ โอ้ย ไม่ได้นัดหมายเลยนะ ไม่รู้จะใส่ชุดไหน ดีใจ ดีใจ
เจอกันหน้าเวทีไหม ไปหน้าเวทีไหม น้องเขาบอกว่าไปเจอกันหน้าเวที ดีใจมากแองจี้
ใช่ไหม มาตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าน้อง ตอนแรกน้องบอกว่าสีแดง บอกว่าสีชมพู ชมพูไหน เออ เราก็เลย อ่ะ น่าจะเป็นชุดนี้แหละ เดี๋ยวดูที่ขออนุญาตไปถ่ายคลิปก่อน
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือสดๆกับทีมงานแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกสักรอบนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณทุกรอยยิ้ม ขอบพระคุณเสียงปรบมือ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นำ
เดี๋ยวค่อยไปแก้ซิปใหม่
มันไม่ได้แตกค่ะ มันมีแค่นี้ เดี๋ยวไปใส่เพิ่ม ปาดเล็บ นี่ระวัง ปาดเล็บ
ปาดโซ อันซ่อนเล็บแห้ง
เล็บยาว
จบลงไปแล้วครับ เอาแฟนที่เฮ็ดให้ซิงเกิลใหม่ เฮ็ดเวอร์ชันใหม่ ขอฝากไว้อีกซิงเกิลหนึ่ง
เดี๋ยวมัน
เป็นผลงานของลำหวาน
เอา บ่แม่นบ่
สาวต้นฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้ย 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 ดีๆ ล่ะ
ฟังเสียงกลองยาว หัวใจผู้บ่าวว่าพี่ห่วงหา จะบอกแนวใดดอกว่า น้ำตาจะไหลย้อยยา เสียงมาหน้ากลอย คือจะน้องมาจากได้ฟัง ได้ยินบ่ดัง
น่าอยากเป็นเจ๊กเนาะวะ เจ๊กโฮ
ขอบคุณหลาย เอา เดี๋ยวบอกกันใหม่ก็ว่าสิบ่ได้
ค่ายออ ไม่เป็นไร มีอันนี้ข้างในอยู่
และนี่คือตัวอย่าง
กระโปรงฟักทอง มันเป็นอย่างมีกระโปรงฟักทองข้างในอยู่
ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ ภาพยนตร์ไทยอ้อ ร่วมกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยินดีต้
แล้วดีใจอะไรเห็นอุ๋งอิ๋งย่างออกมาเนาะเห็นชุดเจ้าของพอดี
เราเซอร์ไพรส์แห้ง
บ่ได้นัดกันเล่นบ่
ล่ะบ่ได้บอกเราบ่ฮู้ว่าเราสิมาเด้
เออ
เราเซอร์ไพรส์แห้งเราดีใจแห้งเราอะ
จอดเมื่อกี้เนี่ยแม่
เฮ้อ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  อันนี้คือโรงงานมาลัยนะคะป้าดไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่
แก้มให้เพื่อนไปถ่ายคลิปตัวมึง
ไม่อยาก
เพื่อนยากแล้วสิแหม นี่แหม
ใช่ใช่
เขาไม่แก้มเขาไม่แก้มมาตัดยากเลยสิ
กันที่จะกล่าว เราเบิ่งที่ละ
เฮ้ยหัวเออหัวสั่น บอถ่ายคลิปมันต้องยากเออถ่ายคลิปมันสินะ ยากเลยสิเลย
ไม่อยากแล้วมันท่าน
เออ เขาไม่แก้มเขาไม่แก้มเลยหัวกันมาสั่นหัว
โอเคค่ะพี่น้องว่าใครคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า